การได้สั่งสมขึ้นซึ่งบุญนี่แหละ ชื่อว่านำสุขมาให้แก่พวกเราทั้งหลาย เพราะว่า ญาติโยม เป็นผู้มีจิตศรัทธาคำว่าจิตศรัทธานี่มันยิ่งใหญ่เกิน อะไรอะไรในโลกเนี่ยเราคิดดูเถอะ เรามาสร้าง เราเห็นโลกนี้มันสร้างอยู่สมมติฝรั่งมันสร้างตึกอย่างเงี้ย โยมเห็นเขาสร้างตึกเป็น หลายร้อยชั้นนะ เป็นร้อยสองร้อยก็มี มันสูงจะลูดขึ้นไปบนอากาศ เขาว่ายิ่งใหญ่แล้ว แต่ความยิ่งใหญ่เนี่ยมันก็ได้แค่นั้นแหละเพราะมันเป็นตึกใช่ไหมโยมคิดดูนะ มันเป็นตึกมันเป็นปูนมันเป็นแท่งเหล็ก ไปมีคนอาศัยอยู่ข้างบนโน่น กับการที่เรามีพระพุทธรูปอนุสาวรีย์ของ พระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างสมมติพระพุทธรูปที่ศรัทธา สร้างขึ้นมาเนี่ย เกิดจากศรัทธา ศรัทธาไม่ใช่คนเดียวสร้าง เกิดจากศรัทธาของคนจำนวนมากได้สร้าง อย่างไม่ใช่อย่างสมมติโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่คนคนเดียวสร้างโยม คนเป็นหลายร้อยหลายพันเนี่ยเป็นคนสร้าง ได้ช่วยกันบริจาคสร้าง โรงเรียนก็ดีสะพานก็ดี รวมไปถึงที่เราจะทำบุญก็ดี ลองนึกถึงแต่ว่าอนุสาวรีย์ที่ ควรแก่การกราบไหว้ในโลกเนี่ย ตึกเนี่ยใครไปไหว้ตึกมั่งโยมว่า อาตมาก็ไม่เห็นนะสาธุตึกหลังนี้มันสูงทะลุอย่างเงี้ย อาตมาว่าไม่มี แต่ว่าไม่มีแต่ว่า ถ้าเป็นพระพุทธรูปเนี่ย องค์ใหญ่ๆโตๆอย่างครูบาเจ้าศรีวิชัย ตั้งไว้ที่อนุสาวรีย์ ที่ดอยติ คนได้เห็นก็ยกมือไหว้ผ่านไปผ่านมา จากลำพูนเชียงใหม่ลำปางไปกรุงเทพ พากันยกมือไหว้สาธุสาธุสาธุอย่างเงี้ย ไปผ่านไป พระเจดีย์ นครปฐมเจดีย์ นครพนมพระเจดีย์หริภุญชัยอย่างเงี้ยสูงเนี่ยยกมือไหว้สาธุสาธุ ระหว่าง ไหว้พระเจดีย์ไหว้พระพุทธรูป กลับไปไหว้ตึกเนี่ยมันไม่มีคนไหว้หรอกตึก เพราะมันไม่ใช่สถานที่ควรไหว้ใช่ไหมโยมคิดดูนะ แต่พระพุทธรูปเราเนี่ย สูงส่งยิ่งใหญ่นัก เราเห็นเราก็ยกมือไหว้เกิดปีติแล้วเพราะว่า ทำไมต้องไปเป็นที่พระเจดีย์หรืออนุสาวรีย์ก็เพราะว่าเป็นสถานที่บรรจุ ของกระดูกของพระพุทธเจ้า อย่างพระธาตุหริภุญชัยก็เป็นกระดูกของพระพุทธเจ้าส่วนพระนราชส่วนชายผมเนี่ยพระนราช ส่วนกระดูกส่วนหน้าอกกระดูกส่วนพระธาตุย่อยอย่างเงี้ย นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องแยกแยะว่าโอ้ ความเป็นผู้มีศรัทธาได้กราบได้ไหว้ในสิ่งที่ควรกราบควรไหว้นะมันต่างกันอย่างนี้เอง ตึกมันไม่มีความดีอะไรนะโยมอย่างดีก็ให้คนอาศัยเท่านั้นเอง อาศัยอยู่ก็อยู่ไป มันก็แค่นั้นแหละแต่ว่าถ้าเวลามันชำรุดผุพังเนี่ยเขาก็ซ่อม ทาสีมั่ง ไปทำการซ่อมแซมให้มันดูดีแต่มันก็อยู่ไม่นานก็เดี๋ยวมันก็พังแล้ว แต่ถ้าเป็นพระพุทธรูปเนี่ย โอ้ ถ้าเวลามันผุพังเนี่ยพระพุทธรูปพระเจดีย์ชำรุดเนี่ยโอ้ ประกาศเท่านั้นแหละญาติโยมพากันไปซ่อมแซมเลย พากันมาเสียสละกระตังจำนวนมากๆบางคนนี่เป็นมหาเศรษฐีรับเป็นเจ้าภาพเลยก็มีส่วนนั้นส่วนนี้นี่ไง ความเป็นผู้มีศรัทธามันต่างกันใช่ไหม เราจะเห็นว่าเพราะอะไร เพราะว่าคำว่าอัฐิ หรือพระเจดีย์ที่เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้า หรือว่า พระพุทธรูปที่เป็นรูปองค์สาธิสลักษณ์พระพุทธปฏิมากรของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นที่กล่าวน่าเคารพกราบไหว้ ของมหาชนคนทั้งหลาย เพราะนั้นสิ่งที่เราได้กราบไหว้เนี่ย เราได้กราบไหว้ท่านผู้มีปัญญา เราได้กราบไหว้ท่านผู้ฉลาดที่สุด อย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ท่านได้เป็นสัมมาสัมพุทธะแปลว่าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หมายความว่าท่านมาคิดค้นธรรม ที่นำหมู่คนสัตว์ออกโลก คนที่ได้อาศัยธรรมของพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ธรรม เขาก็พ้นทุกข์มันอย่างเป็นพระอริยสงฆ์เจ้า ทีนี้ฝรั่งมันสร้างตึกขึ้นมาเนี่ยตึกมันไม่ใช่พูดได้ใช่ไหม ตึกมันไม่ใช่พูดได้แล้วมันไม่ใช่สอนคน มันไม่ใช่สอนคนออกจากความโลภความโกรธความหลงเลยเห็นไหม ตึกมันก็คือตึกและแถมยังมันก็เก่าค่ำค่าของมันมันเดี๋ยวมันก็สลายของมันเอง เห็นไหมเพราะนั้น ตึกมันก็ไม่พูดตึกมันสอนคนไม่ได้หรอก มันได้แต่เป็นที่อยู่อาศัยของคนเท่านั้น แต่ถ้าคนที่เขาฉลาดเนี่ยเขาได้ศึกษาธรรมของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงกลายเป็นผู้ที่สั่งสอนคนสามารถคนใดปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วอย่างสมมติว่าสุโขปุญญสะอุจโยตรัสว่าอย่างเงี้ยการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ถ้าคนเราเนี่ย เปรียบเทียบกับตึกตึกมันบอกว่าพี่น้องอย่างนี้เนาะพี่น้องประชาชนทั้งหลายไปร่วมทำบุญกันนะ เราก็คงจะเชื่อตึกแหละใช่ไหมนี่มันไม่พูดไม่ได้เนี่ยไม่เหมือนกับคำสอนของพระพุทธเจ้า สุโขปุญญสะอุจโยพี่น้องทั้งหลายท่านทั้งหลายจงไปสั่งสมบุญขึ้นเถิดจะนำสุขมาให้อย่างเงี้ย นี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องพินิจพิจารณาว่าอ๋อ วัตถุข้าวของมันก็คือวัตถุข้าวของอย่างยิ่งยุคนี้จะสร้างใหญ่โตอะไรก็ได้จะเอากี่ชั้นก็ได้หรอกถ้าจะเอาให้ชนะกันนะ แต่ว่าการที่มีตึกสูง ปีสองปีเท่านั้นเองก็เดี๋ยวตึกใหม่เกิดขึ้นมันแข่งกันใช่ไหมญาติโยม แข่งกัน บางคนอยากจะชนะเอาเสาอะไรไม่รู้ต่อขึ้นไปอีกว่ามัดวัดเมตรว่าข้าพเจ้าสูงด้วย ท่อนเหล็กวัดสูงแค่นั้นเอง ซึ่งมันไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย เดี๋ยวปีหน้ามีตึกสูงกว่านั้นอีกเดี๋ยวมีปีหน้ามีตึกสูงกันสูงไปสูงไปสูงเกินก็สูงไม่ได้แล้วมันเกินอากาศ มันเกินอากาศหายใจไม่ได้แล้วมันก็อยู่ไม่ได้แล้วโยม เอาเถอะนะเพราะนั้นน่ะ แข่งขันกันแบบนั้นน่ะแบบตัณหาแบบวัตถุมันไม่จบ ตึกมันสูงชะลูดมันไม่จบหรอกใครเดี๋ยวปีหน้าแข่งกันเนี่ยจากแต่ก่อนตึกหลังนี้อย่างเมืองไทยเนี่ยตึก หลังนี้ ชนะเขาที่หนึ่งมาหลายปีแล้วอ้าวมาปีนี้หายแล้ว ตึกหลังใหม่ขึ้นมาอีกสูงทับไปเลย ลบสถิติไปเลย ลบไปลบมาก็เดี๋ยวเกิดมันพังขึ้นมาสร้างขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยชนะแบบนี้ชนะไม่จบไม่สิ้น เดี๋ยวผัดกันแพ้ผัดกันชนะ พุทธเจ้าว่าสู้ชนะตนไม่ได้ คนสร้างบุญกุศลนี่คือคนชนะตน ทรัพย์หามาได้โดยยากแต่ว่าเอาออกมาทำบุญทางทานศีลภาวนาบารมีได้อย่าง ไม่เสียดายเลย เนี่ยญาติโยมบางคนจะนึกเหมือนอย่างเรื่องในอรรถกถาธรรมบท มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง ชื่อว่า กสิภารทวาชพราหมณ์ เป็นคนที่มีมิจฉาทิฏฐิมั่ง ที่แรกเนี่ยมันว่า การที่ จะเอาชนะเนี่ย ชนะอะไรได้ดีที่สุด มันโกรธคือเมียเนี่ยเป็นคนศรัทธาในพระพุทธเจ้า แต่ตัวกสิภารทวาชพราหมณ์เนี่ยเป็นคนที่มิจฉาทิฏฐิไปนับถือพวกเดรัจฉีนอกศาสนา วันนั้น นายกสิภารทวาชะ ได้เชิญพวกเดรัจฉีพวกที่ตนนับถือศาสดาของเขา มากินข้าวที่บ้าน ปรากฏว่าเขาก็สั่งเมียเขาว่า อย่าได้ไปเอ่ยอะไรเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าให้ พวก พระอาจารย์ศาสดาของฉันฟังนะ อย่างเงี้ยว่าแค่ห้ามปรามเนี่ยทีนี้เดินวันเดินส่งของเนี่ย เอาข้าวมาลำเลียงเข้ามาลำเลียงเข้ามา เกิดว่า นางไปสะดุด ที่หนึ่งขอบประตูหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้วย ที่กำลังถือมาตกแพงอย่างเงี้ย นางก็กล่าวว่าพุทโธธัมโมสังโฆอย่างเงี้ย พุทธังสรณังคัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งพอนางเปล่งวาจานะพราหมณ์มันโกรธมันโกรธ พวกอัญญเดียรถีพวกนั้นก็โกรธโมโห มันโกรธหาว่า เมียของนายพราหมณ์เนี่ยเป็นคนที่ ไม่เคารพพวกเดียรถีเนี่ย มันโกรธโกรธสุดๆพอที่สุดมันก็โกรธโกรธที่บ้านยังไม่พอมันพานใจมันโกรธแล้วมันไปถึงพระพุทธเจ้าเลย มันดิ่งไปที่พระพุทธเจ้ามันก็ไป ถามพระพุทธเจ้าเลยไปถามว่า พระสมณะโคดมฆ่าอะไรเนี่ย ฆ่าอะไรประเสริฐสุด มันจะไปหาเรื่องพระพุทธเจ้า มันจะไปหาเรื่องพระพุทธเจ้าฆ่าอะไรประเสริฐสุดคือมันพูดว่ามันอยากจะฆ่าพระพุทธเจ้าเหลือเกินเนี่ยว่าอย่างเงี้ยแต่มันไม่กล้าพูดมันพูดว่าถามพระพุทธเจ้าว่าฆ่าอะไรเนี่ยประเสริฐสุดพุทธเจ้าเนี่ยพูดเลย ฆ่าความโกรธสิโยมนะพุทธเจ้าว่าอย่างเงี้ยฆ่าความโกรธสิโยม อ้าวฆ่าความโกรธยังไงมันก็เริ่มสนใจเนี่ย การฆ่าความโกรธเนี่ยผู้ฆ่าความโกรธโกธังคัตวาสุขังเสติผู้ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข มันก็เหตุสมเหตุสมผล ตั้งใจฟังธรรมพระพุทธเจ้าเลิกนับถือพวกเดรัจฉีเลยเห็นไหมญาติโยม เป็นคนที่ไม่นับถือ เดรัจฉีอีกต่อไปเพราะว่าคำสอนเนี่ยมันโดนใจมันตรงใจเนี่ย ญาติโยมก็จะไปฆ่าใคร คนมันโกรธอย่างนั้นมันก็จะไปหาเรื่องฆ่าพระพุทธเจ้าแต่พระพุทธเจ้ากลับบอกมันง่ายๆว่าเอาชนะมันง่ายๆว่าจงฆ่าความโกรธเถิดผู้ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข อยากจะอยู่เป็นสุขต้องฆ่าความโกรธอย่างเงี้ย พระเจ้าท่านถึงสอนเตือนมนุษย์เราทั้งหลายโดยเฉพาะพุทธบริษัทว่า เราห้ามความโกรธอันนี้หนึ่งละ อยู่ต่อมามีพราหมณ์อีกผู้หนึ่งมันมาถามพระเจ้า ถามพระเจ้าว่าที่พระพุทธเจ้าบอกว่า ให้ทานศีลบารมี ทำบุญทำทานไปแล้วสมมุติว่าทำไปแล้วเนี่ยบุญมันไม่ถึงอ่ะ มันจะไปตกที่ไหน เนี่ยมันมีคำถามอย่างเงี้ยอย่างญาติโยมทำบุญเนี่ย โยมก็คิดว่าเราก็อุตส่าห์ทำก็นั่งอยู่นี่พระของพระพุทธรูปก็อยู่นี่ พระจีวรสังฆทานก็อยู่นี่ ส่งมาให้อาตมาพระสงฆ์รับแล้วไม่เห็นมันไปไหนก็นั่งอยู่ในวัดยังไง บางคนก็ว่านะ คำว่าอุทิศเนี่ย อุทิศาเนี่ยอุทิศเนี่ยแปลว่ายกให้การ เหมือนกับว่าเราทำบุญอุทิศให้กับบิดามารดาอย่างเงี้ย การอุทิศนี่แหละ เราอุทิศไว้ยังไง อย่างสมมุติว่าเราอุทิศไว้กับตนเองอุทิศไว้ภายภาคหน้า อุทิศให้กับปู่ย่าตาทวดอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรมันอยู่ที่เจตนาเรานั่นแหละ ทีนี้พระเจ้าท่านก็เลยตอบคำถามนี้กับพราหมณ์ผู้นี้ว่า พราหมณ์เคยมีญาติมาบ้านไหม มีพระเจ้าค่ะอยู่เมืองไกลนะพระเจ้าค่ะ เวลาญาติของพราหมณ์มาถึงญาติโยมทำยังไงพราหมณ์ทำยังไง ข้าพระองค์ก็ต้องเตรียมที่นอนให้เขาเตรียม ที่อาหารให้เขารับประทาน ถ้าสมมติว่า เขา ไม่กินของพราหมณ์เขาไม่นอนบ้านพราหมณ์เนี่ยของ ที่โยมเตรียมให้กับ ญาติของพราหมณ์เนี่ยมันจะตกแก่ใคร มันก็ตกก็เป็นของข้าพระองค์สิมันก็ว่าอย่างนี้ก็ถูกใช่ไหมอย่างโยมมีญาติอย่างเงี้ย พี่น้องไปบ้านถ้าเขานอนบ้านเราก็เตรียมบ้านให้ถ้าเขาไม่นอน เขาก็ออกบ้านไปเขาไปนอนโรงแรมเขาไปนอนเกสต์เฮาส์เขาไปนอนที่อื่นของมันก็ตกไปของเราอยู่ดีนั่นแหละ มันก็เหมือนกับของที่เราทำบุญนี่แหละ เมื่อเราอุทิศเนี่ย ถ้าสมมติว่าญาติเราไม่อยู่แล้ว ญาติไปเกิดเป็นเทวดานี่รับไม่ได้หรอก เพราะเขาสูงเกินไป เป็นสัตว์เดรัจฉานก็รับไม่ได้มันเป็นสัตว์เดรัจฉานไป ถ้าเป็นเปรตชนเนี่ยคนผู้หิวโหยเนี่ยเปรตเนี่ยยังทุกข์ยากลำบาก สมมติว่าญาติเราพี่เราน้องเราอย่างเงี้ยเขาวนเวียนเขาต้องการได้บุญอย่างเงี้ย อย่างเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยอยากจะได้บุญกับเราที่เราไปทำเขาเนี่ย เราอุทิศให้เจาะจงลงไปเลย นี่แหละบุญจะถึงเปรตพวกเดียวเท่านั้นที่เขาได้รับส่วนบุญกุศลเนี่ย พอถึงเขาก็เหมือนกับเราเตรียมของต้อนรับญาติญาติได้กินได้ใช้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าสมมติเขามากินมาใช้ล่ะ สมมติพระเจ้าก็บอกว่าเห็นไหมพราหมณ์ถ้าเขากินเขาใช้แล้วของนั้นจะเป็นของใครก็ข้าพระองค์ต้อนรับเขาแล้วยังไง ข้าพระองค์ต้อนรับเขาแล้ว ต้อนรับญาติที่มาจากบ้านอื่นเมืองอื่นแล้วเขาได้นอนก็ เราก็ต้อนรับเขาแล้วด้วยที่นอน ต้อนรับเขาด้วยอาหารอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เป็นเหตุเป็นผลว่า บุญเนี่ยมันรอเจ้าของ คือผู้ที่ทำเนี่ย ถ้าเขา ไม่กินมันก็ตกเป็นของตัวเอง ถ้าเราทำไปแล้วอย่างสมมติโยมถวายผ้าไตรจีวรถวายพระพุทธรูป ญาติก็ไม่รับไปเกิดเป็นที่ใหม่แล้วไปเกิดเป็นเทวดาแล้วเขารับไม่ได้ ของนั้นมันไม่ไปไหนหรอกมันก็รอเจ้าของผู้สร้างนั่นแหละก็เหมือนของบ้านเราเนี่ยที่เอาจัดที่นอนให้ ญาติเรานอนเราเตรียมอาหารไปให้ญาติเรากินนี่แหละมันก็ไม่ได้หายไปไหนมันก็รอเจ้าของก็เจ้าของนั่นแหละเป็นผู้ทำเองก็กินเองสิก็ประมาณนั้นแหละมันก็ไม่ได้หายไปไหนเพราะฉะนั้นน่ะนี่คือเหตุผล พระเจ้าท่านถึงบอกพราหมณ์คนนี้ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยสามสถานะ ถ้าเขากินก็เหมือนว่าเราต้อนรับเขาแล้วเขาไม่กินก็ของนั้นก็ตกเป็นของตัวเองถ้าเราทำไปแล้วเนี่ยอุทิศไปแล้ว เขา ไม่รับเขาไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่าหรือเขานิพพานไปแล้วอย่างเงี้ยอุทิศส่วนบุญกุศลให้ แก่ พระอรหันต์เนี่ยท่านนิพพานไปแล้วของนั้นมันก็ตกมาเป็นของตัวเองที่ตัวเองทำนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่พุทธเจ้าได้แสดงไว้ แล้วพวกเราเนี่ยเมื่อเราได้สร้างในสิ่งในทานศีลภาวนาเนี่ย เราสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้น อย่างคนเนี่ยที่ทุกข์ยากลำบากหิวโหยเนี่ย ในนรกภูมิเนี่ย บางคนเนี่ยหิวโหยชีวิต ตลอดชีวิตไม่เคยได้สร้างบุญ เหมือนกับนายอนันทเศรษฐี นายอนันทเศรษฐีเกิดมาเป็นเศรษฐีซะเปล่าในครั้งพุทธกาลไม่เคยสร้างทานไม่เคยให้ของใคร อิจฉาขี้เหนียวที่สุดนายอนันทเศรษฐีตายไป ตายไปก็ตอนที่มีชีวิตไล่เขา ไล่ญาติไล่พวกคนขอทานใช้คนเล่าน้ำสาดมั่งด่าว่ามั่งนะ ผลที่สุดถึงตัวเอง ตาย ตายไปไม่มีอะไรสักอย่าง ก็ไปตกจมอยู่เป็นเปรต วนเวียนไปมาอยู่ในบริเวณนั้น ไม่รู้จะเป็นยังไงไปยังไงมายังไง ผลที่สุด พอมันตกจมอยู่ในบริเวณ ป่าช้าก่อนหลังจากนั้นก็มาเข้าท้องคนขอทานหลังจากนั้นมาเกิด เมื่อมันเกิดลงตั้งในท้องแม่เนี่ย แม่ก็ผ่านทุกข์ยากไปด้วยเพราะว่าไม่มีของอะไรสักอย่างที่เป็นทุนสำหรับนายอนันทเศรษฐีเพราะมันตนีมันไม่เคยให้คนอื่นเขาก็ไม่ให้มันอย่างนั้นแหละ นี่แหละ น้ำในแก้วน้ำเนี่ยถ้ามันอยู่เฉยๆมันก็เน่านะโยม อยู่เฉยๆมันไปมันก็เน่าของมันมันก็ ไม่สะอาดหรอก แต่น้ำที่เปลี่ยนถ่ายบ่อยๆเนี่ยน่าจะเป็นน้ำที่สะอาด คนที่ได้มีการให้เนี่ยน้ำก็เหมือนน้ำที่เปลี่ยนถ่ายอยู่บ่อยๆบุญก็เกิดขึ้นนายนันทเศรษฐีเนี่ยทุกข์ยากลำบากตายมาเกิดได้7 ปีแม่ทิ้งกะลาให้ใบหนึ่งขอทานเลี้ยงชีวิตจนผลที่สุด กลับมานอนบ้านเดิมที่ประตูบ้านหน้าบ้านซึ่งลูกชายเป็นคนได้รับมรดกพ่อ วันนั้นลูกชายมูลสิริรับ เอา นิมนต์พระพุทธเจ้าเข้าบ้านฉันเพลฉันภัตตาหารพร้อมด้วยพระสงฆ์ พุทธเจ้าท่านพา พระสงฆ์เข้าไปก่อนจะผ่านประตูหน้าบ้านก็เห็นเด็กคนหนึ่งนอน หนาวอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน พุทธเจ้าพระองค์ท่านยิ้มกับพระอานนท์พระอานนท์บอกว่า พระองค์แย้มพระสวนเพราะเหตุใดพระเจ้าค่ะ เธอเห็นเด็กนั่นไหมอานนท์เห็นพระเจ้าค่ะนั่นแหละเด็กคนนั่นแหละ คืออานันทเศรษฐีมาเกิดกลับชาติมาเกิด เกิดแล้วมาทุกข์ยากไม่มีที่อยู่ที่ไปกลับมาบ้านเดิม มูลสิริผู้ลูกถวายภัตตาหารเสร็จพุทธเจ้าท่าน ได้ขอให้พุทธเจ้าแสดงธรรมพุทธเจ้าแสดงธรรมศพ มูลสิริถามพระพุทธเจ้าว่าบัดนี้พ่อข้าพระองค์ไปเกิดในที่ใดพระเจ้าข้า พุทธเจ้าบอกนอนประตูหน้าบ้านยังไง ไม่เชื่อ ผลสุดพุทธเจ้า บอกให้ไปนำเด็กมา มูลสิริผู้เป็นลูกก็ไปเอาเด็กมา เอาเด็กมาก็พระองค์ถามเลยเธอเป็นใครมาจากไหน เขาบอกหมดเขาชื่อมูลอนันทเศรษฐีเป็นพ่อของมูลสิริ บ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่ของข้าพระองค์เธอตายแล้วเธอไปไหนไปเกิดเป็นเปรตอยู่ในป่าช้าพระเจ้าค่ะไม่มีเสื้อผ้านุ่งเพราะเหตุไม่ได้เคยให้ทานผ้าเลยไม่ได้เกิดไม่ได้ทานข้าวน้ำโภชนาอาหารเลยจึงทุกข์ยากพระเจ้าค่ะ แล้วตายแล้วเธอไปเกิดไปไหนไปเกิดอยู่ในท้องของหญิงจัณฑาล นี่เห็นไหมคนเราเนี่ยมันเวียนตายเวียนเกิดบนเนี่ยไปเกิดในท้องคนจัณฑาลถูกแม่ทิ้งใน7 ปีก็โซซัดโซเซมานอนบ้านที่เดิมเห็นไหมทุกข์ยากลำบากเพราะไม่ให้ คนไม่ให้นี่แหละคือคนตระหนี่ คนอิจฉาริษยา คนที่ไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศลก็จะเป็นอย่างนี้ ผลที่สุดความวิบัติก็เกิดขึ้น สู้พวกเราไม่ได้ จิตใจเป็นบุญเป็นกุศล สั่งสมบุญรอไว้กุศล เรากำลังเดินทางไปสู่ การที่จะได้รู้ธรรมในข้างหน้า ตอนนี้ก็เหมือนเราเดินทางเก็บเสบียงไว้ เสบียงที่เราจะต้องพาเดินอย่างข้าวน้ำอาหาร เสื้อผ้า สิ่งพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย ทำแล้วบุญเนี่ยมันติดกับใจ โยมจะรู้เองว่าโยมทำอะไร เช่นถวายพระพุทธรูป พระพุทธรูปมันก็จะปรากฏแก่โยมนั่นแหละ เป็นพุทธนิมิต เพราะเราได้ถวายสิ่งที่เลิศ เสื้อผ้าอาภรณ์ เหมือนกับอานันทเศรษฐีไม่เคยทำบุญอะไรเลย ก็ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง เป็นอย่างเช่นเดียวกัน เพราะนั้นคนในโลกนี้เกิดมาจึงมีสภาพต่างกัน รวยก็มี จนก็มี ไอ้จนนี่เยอะ เพราะว่าไม่รู้ ไม่สร้าง แต่คนที่เขารวย เขาสร้างบุญสร้างกุศลไว้มาก บุญกุศลตอบแทนเขา ให้เขาก็มีความสุขมาก นี่แหละ ชีวิตคนมันก็ต่างกันที่สร้างกับไม่สร้างนี่แหละ เพราะนั้นเราเกิดมาพุทธเจ้าถึงสอนให้เราทำสามอย่าง ทาน ศีล ภาวนา บุญที่ไม่ต้อง บุญทานนี่ยังน้อยกว่าอานิสงส์การรักษาศีล ศีลนี่ทำยากนะ อย่าฆ่าเนี่ย อย่างยุงตัวหนึ่งมดตัวหนึ่งก็เป็นสัตว์แล้วล่ะ ถ้าเราไม่เว้นจากการฆ่าเนี่ย ทำยากนะ ทำทานนี่ทำง่าย ทำรักษาศีลนี่มันยาก แต่ศีลเนี่ยมันอานิสงส์มากกว่าทาน ยิ่งภาวนาเนี่ย โยมแค่หลับตาภาวนาสัก 10 นาที 20 นาที ชั่วโมงอย่างเงี้ย โอ้ ใจสงบ พุทโธ พุทโธ ระลึกถึงจิตสะอาด จิตที่พุทโธนะมันเป็นจิตที่สะอาด จิตที่มันสงบแล้ว มันค่อยทำฝึกไป อย่างนี้ยิ่งได้บุญใหญ่ เพราะว่าทำให้จิตตัวเองสงบ ไม่เร่าร้อน ถ้าจิตเรามีความสงบอย่างเนี้ย หนทางสุขมันก็พบได้ง่าย มันจะเดินไปการสลัดตัดตนเราทำได้ง่ายขึ้น